จ้า จ๊ะเอ๋ ดิงดิงดิงนะ ดิงดิงดิง เออ มีไหม มีรูปไหม มีรูปเต้นไหม ดิงดิงดิงนะ ดิงดิงดิง
เย็ดมัน
น้องเพชรหรือน้องพลอยคะ อันนี้น้องพลอยค่ะ น้องเพชรไปให้ยายบีให้เอานอนแล้ว เอ้ย นี่ไง มาแล้ว มาแล้วนี่ โอ้ หัวใจ หัวใจ ว้าย อันนี้อะไรเนี่ย เฮ้ย อันนี้ไง ดิงดิงดิงนะ ดิงดิงดิง
ไม่ใช่
เออ ว้าว เออ นี่อะไรอ่ะ เออ นี่อะไร นี่อะไรนะ เออ ผาปู ผาปู โอ้ เยี่ยม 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 รัตนี อันนี้บายบาย นั่น นั่น ผีหลอกบายบาย ดิงดิงดิงนะ ดิงดิงดิง ดิงดิงดิงนะ ดิง บายบาย จ๊ะ เอ๊ะ อุ้ย หัวใจ หัวใจ ยังค่ะ ยังไม่ง่วง ถ้าง่วงจะไม่เป็นแบบนี้
จ้า
จ้า โอ้ย เด็ก
จ้า
จ้า มีการจับกล้องวางไว้พร้อมนี่ว่ามันของข่อยวางนี่หรอ เออ อ่ะ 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 เออ อ่ะ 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 เห็นไหม เออ เห็นไหม มีอะไรบ้างอะ นั่น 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 ฮู้แล้ว ฮู้แล้ว ผู้ใดมาเล่นบ้องแป้งนี่ ผู้ใดมาเล่นบ้องแป้งนี่ ฮู้แล้ว ฮู้แล้วบัดนี้ เต็มข่อยเลย มา ได้ ได้ โอ้ย โอ้ย หมานี่ หมานี่ หมาน้อยนี่ ตัดขึ้น มาแล้ว กะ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  ว้า แป้งหมดเหรอ แป้งหมด ป่องนี่ป่องสุดท้ายละ ได้ไปซื้อแป้งอีกแล้วเฮา เอาแป๊บ เบิ่งมันเฮ็ดโลด อ่ะ ปล่อย เอาเฮ็ดจังไหนก็เฮ็ดโลด เอา เฮ็ดได้ก็เฮ็ดเลย เอา หมดเลยพี่น้อง เฮ้ย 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 มาเฮ็ดหยังยายดิ เซ็ตออกเอาดิ ไอ้ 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 คอมเมนต์ข่อยไปใส่พี่น้อง โอ้ ตาข่อย เอามืนตาเบิ่งกล้องไหม นี่เข้าตาข่อยอีหลี ไอ้เข้าตา ไอ้เข้าตา ไอ้เข้าตาข่อย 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 ไม่ได้เข้าตาแม่อีหลี เข้าตายาย หยุด เอาแล้ว พอแล้ว พอแล้ว หมดแล้วเด้ มันเดียวหน่อยนึง เอาแป้งหมดแล้ว ข่อยเลยเล่นเลยนะ งานนี่ก็แพ้เด็กเลย ข่อยแพ้เด็กน้อย งานนี่ข่อยแพ้เด็กน้อย แกล้งยาย แกล้งยาย มันแผนกแกล้งยาย เออ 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 เออ